สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวแบบนี้นะครับบอกว่าสมบัติโพสต์รัวๆ กัดไม่ปล่อยตั๋วปารีส ถามหาวิโรจน์ก้าวไกลหายไปไหน กับคนอื่นนี่เก่งนัก เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายสมบัติทองย้อยซึ่งเคยเป็นการ์ดเสื้อแดง แล้วก็เป็นการ์ดให้กับกลุ่มม็อบ3นิ้ว ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องของตั๋วปารีสนะครับ สมบัติบอกว่าอย่างนี้ครับ ตกลงใครกันแน่ ที่หลอกประชาชนใครกันแน่ครับ ฝากตามเรื่องตั๋วช้างปารีสด้วยนะครับ อย่ามามัวสร้างวาทกรรมสวยๆแบบนี้เลยครับ และนพพรเนี่ยเป็นใครเลยครับ ผมนึกถึงหน้าใครบางคน เก่งนักกับคนอื่นเนี่ยแต่คนของพรรคตัวเองนี่เงียบกริบ ฝากตามหาวิโรจน์ด้วยนะครับ มัวแต่ไปตามหาทุนจีนสีเทาเนี่ยช่วยตามหาทุนจากปารีสหน่อยนะครับอยากจะรู้เส้นทางหัวมาจากไหนท้ายไปตกที่ใคร ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับเฮ้ย ฝั่งโน้นน่ะใช่พวกมึงอ่ะมึงไม่สนใจข่าวนี้เลยเหรอว่าเสี่ยคนนี้โอนเงินให้ใครทำอะไรในประเทศนี้อย่างเงียบสิครับ หรือว่ารู้แต่ว่าไม่กล้าเล่น เพราะว่าเข้าฝั่งตัวเองเต็มๆมัวแต่หาเมียน้อยสวไม่ขายช็อกมิ้นแบบโรงแรมอุ้งอิงรอแดกอีกสัก10 เดือนห้ามเสื้อแดงเข้าสนามแบดมินตันไร้สาระเนี่ยถนัดนักแต่มีสาระนี่เงียบกริบเลยนะครับ เรื่องตั๋วช้างปารีสเนี่ย เราทราบกันทางสื่อที่ออกมาผมบอกได้เลยนะครับมันแค่ผิวๆ คนที่ปล่อยออกมาเนี่ยเขาแค่ปล่อยเพื่อให้สังคมได้รับรู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ใครทำอะไรไว้ใช่หรือไม่ใช่ก็ไปพิสูจน์กันภายหลังก็แล้วกัน หรือถ้าเกิดคิดว่าถูกปลักปลำเนี่ยก็ฟ้องร้องกันไปครับแต่ว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขามีข้อมูลเชิงลึกมากกว่าเรามากมายนักนะครับของเราในตอนนี้ที่เห็นเนี่ยแค่สิวๆไม่ต้องตามอะไรกันแล้วเจ้าหน้าที่กำลังทำงานอยู่รอดหรือไม่รอดคอยดูกันแล้วกันครับ